สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง s a f e l e n USA วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งใน muscle car ที่หลายคนรอคอย กับ 2026 Ford Mustang Shelby Super Snake รถที่เป็นสัญลักษณ์ของความแรงความดุดันและจิตวิญญาณอเมริกันแท้ๆ รุ่นนี้ถูกพัฒนาต่อยอดจาก Mustang Generation ล่าสุดเพิ่มทั้งสมรรถนะงานดีไซน์และความพรีเมียมให้เหนือขึ้นไปอีกระดับ ใครที่เป็นแฟน Mustang หรือสายรถแรงบอกเลยว่าห้ามพลาด เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Shelby Super Snake ปี 2026 มาในลุคที่ดุดันและสปอร์ตมากขึ้น กันชนหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมช่องดักลมขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มการระบายความร้อนและแรงกดอากาศ ฝากระโปรงหน้ามีช่องระบายอากาศที่ดูดุดันตามสไตล์ Shelby ด้านข้างมาพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่และโลโก้ Super Snake ที่บอกตัวตนได้ชัดเจนด้านท้ายโดดเด่นด้วยสปอยเลอร์หลังแบบสปอร์ต diffuser และท่อไอเสียคู่ที่ให้เสียงคำรามเร้าใจตั้งแต่สตาร์ทเครื่อง ภายในห้องโดยสารยังคงความเป็น Mustang แต่ถูกยกระดับให้พรีเมียมและสปอร์ตมากขึ้น เบาะนั่งทรงสปอร์ตหุ้มวัสดุคุณภาพสูง รองรับสรีระได้ดีเหมาะทั้งการขับขี่ปกติและการขับแบบสปอร์ต พวงมาลัยดีไซน์เฉพาะรุ่นพร้อมโลโก้ Shelby ให้ความรู้สึกพิเศษตั้งแต่จับระบบหน้าจอดิจิทัลและอินโฟเทนเมนต์ทันสมัย รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบเสียงคุณภาพสูงและรายละเอียดตกแต่งภายในที่เน้นความดุดันและหรูหราในเวลาเดียวกัน มาถึงหัวใจหลักของรถคันนี้ในเรื่องสมรรถนะ 2026 Ford Mustang Shelby Super Snake คาดว่าจะใช้เครื่องยนต์ V8 ขนาดใหญ่ที่ได้รับการปรับจูนพิเศษ ให้พละกำลังมหาศาลตามแบบฉบับ Super Snake อัตราเร่งจัดจ้านเสียงเครื่องยนต์ดุดันระบบช่วงล่างถูกปรับให้รองรับการขับขี่ความเร็วสูงและการเข้าโค้งอย่างมั่นใจ ระบบเบรกสมรรถนะสูงช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการหยุดรถ เหมาะทั้งการขับบนถนนและการนำไปลงสนาม ในด้านประสบการณ์การขับขี่รถคันนี้ให้ความรู้สึกดิบเร้าใจและเต็มไปด้วยอารมณ์ของมัสเซิลคาร์อเมริกันแท้ๆ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัย เพื่อให้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้สะดวกมากขึ้น ส่วนเรื่องราคาของ 2026 Ford Mustang Shelby Super Snake คาดว่าจะอยู่ในระดับสูงกว่ารุ่น Mustang ทั่วไปพอสมควรเนื่องจากเป็นรุ่นพิเศษที่เน้นสมรรถนะและความ Exclusive ราคาอาจแตกต่างกันไปตามสเปคและแพ็กเกจที่เลือก แต่แน่นอนว่ามันเหมาะกับคนที่ต้องการรถแรงระดับตำนานและความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ถ้าคุณชอบคอนเทนต์รีวิวรถแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง s a f e l e n USA เพื่อไม่พลาดคลิปรถยนต์สุดแรงและน่าสนใจแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขับขี่ปลอดภัย สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง s a f e l e n USA วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งใน muscle car ที่หลายคนรอคอย กับ 2026 Ford Mustang Shelby Super Snake รถที่เป็นสัญลักษณ์ของความแรงความดุดันและจิตวิญญาณอเมริกันแท้ๆ รุ่นนี้ถูกพัฒนาต่อยอดจาก Mustang Generation ล่าสุดเพิ่มทั้งสมรรถนะงานดีไซน์และความพรีเมียมให้เหนือขึ้นไปอีกระดับ ใครที่เป็นแฟน Mustang หรือสายรถแรงบอกเลยว่าห้ามพลาด เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Shelby Super Snake ปี 2026 มาในลุคที่ดุดันและสปอร์ตมากขึ้น กันชนหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมช่องดักลมขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มการระบายความร้อนและแรงกดอากาศ ฝากระโปรงหน้ามีช่องระบายอากาศที่ดูดุดันตามสไตล์ Shelby ด้านข้างมาพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่และโลโก้ Super Snake ที่บอกตัวตนได้ชัดเจนด้านท้ายโดดเด่นด้วยสปอยเลอร์หลังแบบสปอร์ต ดิฟฟิวเซอร์และท่อไอเสียคู่ที่ให้เสียงคำรามเร้าใจตั้งแต่สตาร์ทเครื่อง ภายในห้องโดยสารยังคงความเป็น Mustang แต่ถูกยกระดับให้พรีเมียมและสปอร์ตมากขึ้น เบาะนั่งทรงสปอร์ตหุ้มวัสดุคุณภาพสูง รองรับสรีระได้ดีเหมาะทั้งการขับขี่ปกติและการขับแบบสปอร์ต พวงมาลัยดีไซน์เฉพาะรุ่นพร้อมโลโก้ Shelby ให้ความรู้สึกพิเศษตั้งแต่จับระบบหน้าจอดิจิทัลและอินโฟเทนเมนต์ทันสมัย รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบเสียงคุณภาพสูงและรายละเอียดตกแต่งภายในที่เน้นความดุดันและหรูหราในเวลาเดียวกัน มาถึงหัวใจหลักของรถคันนี้ในเรื่องสมรรถนะ 2026 Ford Mustang Shelby Super Snake คาดว่าจะใช้เครื่องยนต์ V8 ขนาดใหญ่ที่ได้รับการปรับจูนพิเศษ ให้พละกำลังมหาศาลตามแบบฉบับ Super Snake อัตราเร่งจัดจ้านเสียงเครื่องยนต์ดุดันระบบช่วงล่างถูกปรับให้รองรับการขับขี่ความเร็วสูงและการเข้าโค้งอย่างมั่นใจ ระบบเบรกสมรรถนะสูงช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการหยุดรถ เหมาะทั้งการขับบนถนนและการนำไปลงสนาม ในด้านประสบการณ์การขับขี่รถคันนี้ให้ความรู้สึกดิบเร้าใจและเต็มไปด้วยอารมณ์ของมัสเซิลคาร์อเมริกันแท้ๆ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัย เพื่อให้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้สะดวกมากขึ้น ส่วนเรื่องราคาของ 2026 Ford Mustang Shelby Super Snake คาดว่าจะอยู่ในระดับสูงกว่ารุ่น Mustang ทั่วไปพอสมควรเนื่องจากเป็นรุ่นพิเศษที่เน้นสมรรถนะและความ Exclusive ราคาอาจแตกต่างกันไปตามสเปคและแพ็กเกจที่เลือก แต่แน่นอนว่ามันเหมาะกับคนที่ต้องการรถแรงระดับตำนานและความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ถ้าคุณชอบคอนเทนต์รีวิวรถแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง s a f e l e n USA เพื่อไม่พลาดคลิปรถยนต์สุดแรงและน่าสนใจแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขับขี่ปลอดภัย สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง s a f e l e n USA วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งในมัสเซิลคาร์ที่หลายคนรอคอย กับ 2026 Ford Mustang Shelby Super Snake รถที่เป็นสัญลักษณ์ของความแรงความดุดันและจิตวิญญาณอเมริกันแท้ๆ รุ่นนี้ถูกพัฒนาต่อยอดจาก Mustang Generation ล่าสุดเพิ่มทั้งสมรรถนะงานดีไซน์และความพรีเมียมให้เหนือขึ้นไปอีกระดับ ใครที่เป็นแฟน Mustang หรือสายรถแรงบอกเลยว่าห้ามพลาด เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Shelby Super Snake ปี 2026 มาในลุคที่ดุดันและสปอร์ตมากขึ้น กันชนหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมช่องดักลมขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มการระบายความร้อนและแรงกดอากาศ ฝากระโปรงหน้ามีช่องระบายอากาศที่ดูดุดันตามสไตล์ Shelby ด้านข้างมาพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่และโลโก้ Super Snake ที่บอกตัวตนได้ชัดเจนด้านท้ายโดดเด่นด้วยสปอยเลอร์หลังแบบสปอร์ต ดิฟฟิวเซอร์และท่อไอเสียคู่ที่ให้เสียงคำรามเร้าใจตั้งแต่สตาร์ทเครื่อง ภายในห้องโดยสารยังคงความเป็น Mustang แต่ถูก